สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกม ในศึก เอฟ เอ คัพ replay ระหว่างวูฟกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งปรากฏว่าหงแดงชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ กรุยทางผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปไปเจอกับไบรตันมาจากประตูโทนของฮาวิเอเลียตสุดสวยนะครับ มีอะไรบ้างครับที่เราต้องคุยกันในประเด็นนี้แน่นอนครับ ตามที่ผมจั่วหัวเอาไว้เลย ได้กลิ่นของความเปลี่ยนแปลง สอง จุดที่สำคัญที่สุดสำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลชนะได้ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับ ข้อแรกเลย นี่คือชัยชนะนัดแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ของหงแดงครับ มันต้องแบบนี้ฮะ ในที่สุดนะครับ หงแดงก็รู้จักกับคำว่าชัยชนะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เปลี่ยนปฏิทินเป็นปี สองพันยี่สิบสาม และนี่ยังเป็นการทำประตูนำคู่แข่งได้ก่อนด้วย และเป็นครั้งแรกของในปีนี้เช่นกัน ที่ผ่านมาหงแดงของเจนคล็อปมีปัญหามาโดยตลอดโดยเฉพาะ การเสียประตูแรกให้กับคู่แข่ง และพอเสียปุ๊บ ปีนี้ยังไม่สามารถพลิกสถานการณ์จากที่เป็นรองจากที่เสียเปรียบ กลับมามีชัยชนะเหนือคู่แข่งได้เลย และมันคือปัญหาใหญ่ สำหรับทีมในการเก็บชัยชนะในแต่ละเกม และที่สำคัญมากกว่านั้นครับ นี่คือการเก็บ คลีนชีท หรือว่าไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งด้วย ชนะเป็นแล้ว คลีนชีท ได้ด้วย นี่คือสิ่งที่ต้องชม เล่นแย่วิจารณ์ เล่นดีเราต้องพูดถึง และหากเปรียบเทียบจากนัดที่ผ่านๆมา เอาเฉพาะในเกมเจอกับไบรตันก่อนหน้านี้ นัดนี้ดูดีขึ้น เล่นดีผิดหูผิดตา และแน่นอนครับผมเชื่อว่าแฟนเดอะค็อปคงจะรู้สึกเหมือนกันว่า เออ ค่อยเป็น ทีมลิเวอร์พูลที่เคยรู้จัก ข้อผิดพลาดเนี่ย เอาตรงๆ ถามว่ามีหรือเปล่า มีครับ แต่มันเป็นข้อผิดพลาดที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดูจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดที่นำมาซึ่ง หายนะครั้งใหญ่หลวง นำมาซึ่งการเสียประตู นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ เกมนี้ มันชัดเจน โอเค เจอร์เก้นคล็อปติดตั้งระบบ rotation อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด จุด แต่สิ่งหนึ่งที่กลับมา แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่กลับมาเนี่ย ก็คือความมุ่งมั่น ความกระหาย มีระเบียบวินัย มีสปีดบอลที่ดี มีลูกหนักเข้าว่า และสามารถเล่นเกมรับได้ค่อนข้างโอเค และสามารถตั้งเกมขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างเห็นได้ชัด ประเด็นที่สองครับ สิ่งที่หายไปกลับมาแล้วนะฮะ อะไรก็ตามทีที่มันเคยเป็นความผิดพลาด มันคือสิ่งที่เลวร้าย อย่างเช่นในเกมกับไบรตันที่คุณแพ้แบบหมดสภาพ ถูกปรับปรุง ถูกเปลี่ยนแปลง ทำให้เกมของหงแดงนั้นมีความกระชับ มีความแน่นอน และดูดีขึ้นกว่าในรอบ สองสาม เกมที่ผ่านมา แม้ในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับวูฟ มันยังไม่ใช่คำว่า the best มันไม่ใช่คำว่าสมบูรณ์แบบ แต่มันดีขึ้นครับ ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด เกมนี้เราได้เห็นเลยว่านักเตะลิเวอร์พูลมีการ press มีการกดดันคู่แข่งแบบหนักหน่วง มีการตัดเกม มีการเข้าฟาวล์ มีการทำลายจังหวะ มีการเบรกเกมเนี่ย แบบถึงลูกถึงคน ไม่ได้ดูติ๋มติ๋มไม่ได้ดูเล่นและสเปะสปะดูขาดความแน่นอน ไม่ใช่แบบนั้น แล้วลำดับต่อมาคือการรักษาช่องไฟ เป็นการปิดพื้นที่ปิดช่องว่าง ไม่ให้นักเตะวูฟเนี่ย เข้าทำได้ตามถนัดถนี ก็จะมีบางช่วงที่วูฟเนี่ยสามารถที่จะเปิดเกมจากทางด้านริมเส้นได้ จากอาดามาเตาเร่ แต่สุดท้ายแล้วการเข้าทำของวูฟมันขาดความแน่นอน ก็เพราะว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยรักษาช่องไฟกันได้ดี ส่วนเรื่องของตัวรุกเนี่ยก่อนหน้านี้โอ้โห การเข้าทำถือว่าน่าผิดหวังมากในช่วง สองสาม เกม แต่ในครั้งนี้การเข้าทำดูชัดเจนขึ้น มีเป้าหมายมากขึ้น ดูมีระบบมากขึ้น เป็นสิ่งที่ถูกปรับปรุงแก้ไข แล้วคนที่จะต้องได้รับเครดิตมากที่สุด เขาคนนั้นก็คือเจอร์เก้นคล็อป ผมเชื่อเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปกับทีมงานเครียดมาก คงจะงงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมกูวะเนี่ย เล่นกันแบบสเปะสปะไม่แน่นอน แต่เกมนี้เขาทำมันให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ดี และมีความกระชับมีความแน่นอนมากขึ้น ต้องยกนิ้วให้กับเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่แก้ไขสถานการณ์ที่เคยผิดพลาด กลายเป็นว่ามีเกมที่ดีมีผลลัพธ์ที่ดี ข้อที่สาม สเตฟานไบเซติสสามารถทดแทนฟาบินโญได้แล้วหรือยัง ข้อนี้ผมว่าเป็นข้อที่แฟนเดอะคอปเฝ้าติดตามกัน เพราะว่าเกมนัดนี้นะครับ สเตฟานไบเซติสได้รับโอกาส สิ่งที่เขามอบให้กับเจอร์เก้นคล็อปนักเตะทีมงานแฟนบอล ก็คือการเล่นในระดับที่มีคุณภาพที่ดีมาก เขาสามารถทำในสิ่งที่ฟาบินโญทำไม่ได้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ต้องบอกเลยว่าไอตอนที่มีฟาบินโญอยู่ในสนามเนี่ย แดนกลางของหงแดงเนี่ย หลวมมาก เบามาก มันน่าเหลือเชื่อมาก ว่านักเตะอย่างฟาบินโญที่อายุยังไม่ได้เยอะมากเนี่ย ทำไมฟอร์มตกดิ่งเหวอย่างน่าเกลียดขนาดนี้ แต่ในวันนี้สเตฟานไบเซติส แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งแผงกองกลาง เขาก็พร้อมนะฮะ ไบเซติชทำให้แดนกลางของหงแดงมีความเหนียวแน่น มีความแน่นขึ้น ยังโชว์ให้เห็นถึงความนิ่ง ความละเอียดในการเล่น ดูโตเกินวัยละ แล้วก็โชว์ทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยม ออกมาให้เห็นมาโดยตลอดในแทบทุกจังหวะ ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่า ไบเซติชเอง ก็ต้องการเวที เวทีในการลงโชว์ฝีเท้า เวทีในการที่จะฉวยโอกาสของตัวเอง มันไม่ง่ายครับสำหรับการที่นักเตะดาวรุ่งพลังหนุ่ม ที่จะได้สอดแทรกเป็นตัวจริง ในแผงมิดฟิลด์ของทีมอย่างลิเวอร์พูล แต่ในเมื่อฟาบินโญฟอร์ม drop ลงไป แล้วดูท่าว่าฟอร์มการเล่นเดิมๆ ฟอร์มเก่งๆ เปรี้ยงๆเนี่ยมันจะไม่กลับมาในเร็ววันเนี่ย ก็อาจจะต้องถึงคิวของไบเซติชบ้าง มันชัดเจนว่าเกมนัดเนี้ยไบเซติชทำผลงานได้ดีกว่ารุ่นพี่อย่างฟาบินโญ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคล็อปต้องกล้าละ กล้าให้เด็กคนนี้ลงเล่นแทนฟาบินโญ แล้วให้ฟาบินโญได้รู้ว่าถ้าคุณอยากจะมาเล่น ในฐานะตัวจริงทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ฟอร์มคุณต้องดีครับ ถ้าฟอร์มคุณแย่ติดๆกันแบบนี้ คุณสำรองเถอะ ไปฟื้นสภาพจิตใจคุณดู แล้วค่อยกลับมาในวันข้างหน้า แต่ถ้า ไบเซติชยังเล่นได้ดีต่อเนื่องแบบนี้ มันก็ไม่มีเหตุผลใดๆครับ ที่จะไป drop น้องคนนี้เอาไว้เป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ดังนั้นเกมถัดไป ที่เจอกับเชลซี ผมเชียร์ให้เด็กคนนี้ไบเซติชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่วินาทีแรกเลย ในตำแหน่งของฟาบินโญนี่แหละ ข้อที่สี่ครับ เตียโกกันตาร่ากับนาบิเกตา ช่วยเหลือรุ่นน้องไบเซติชได้ค่อนข้างเยอะ เกมนัดนี้เจอร์เก้นคล็อปชื่นชมฟอร์มการเล่นของสเตฟานไบเซติชเป็นอย่างมาก ถ้ามีการตัดเกรด ให้คะแนนเนี่ยต้องบอกเลยว่าไบเซติชเกรด A แต่ในขณะเดียวกันครับคล็อปเองก็ยังชื่นชมทางด้านของตีอาโก้แล้วก็นาบิเกตา สองแข้งรุ่นพี่ซีเนี่ยที่ลงเล่นขนาบข้างน้องอย่างไบเซติชว่าช่วยเหลือ support สนับสนุนไบเซติชได้เป็นอย่างดี มีการปลุกเร้ามีการกระตุ้นมีการ support ซึ่งกันและกันมันเลยทำให้ หลายๆจังหวะที่มีการเข้าปะทะ หงแดงเป็นฝ่ายชนะคู่แข่ง ซึ่งแน่นอนครับการมีเตียโก้ อันนี้เขาเป็น the แบกอยู่แล้วแต่เตียโก้เองก็ต้องมี partner ที่ดี ต้องมีคู่หูที่ดี ซึ่งที่ผ่านมาที่หงแดงเนี่ยผลลัพธ์แย่ เตียโก้เล่นได้โอเคนะแต่ partner เขาแย่ไงมันเลยทำให้เขาแบกอยู่คนเดียวแล้วพอแบกอยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่ไหวนะครับดังนั้นพอมีเตียโก้มีบาเซติชที่ยังสดยังห้าวยังฮึกเหิมยังพร้อมลุยพร้อมสู้แบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเตียโก้เล่นได้ง่ายมากขึ้นบาเซติชก็เช่นกันและยังมีนาบิเกต้าคนหนึ่งครับที่วิ่งพล่านไปทั่วสนามด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกใจถ้าหากว่า ในวันข้างหน้าเนี่ยบาเซติช จะได้เล่นร่วมกับเตียโก้ นาบิเกต้าและบรรดารุ่นพี่ อีกหลายๆเกม ข้อที่ ห้า ครับฮาวิเอเลียตเรียกความมั่นใจได้ถูกที่ถูกเวลา ลูกยิงของไอ้หนูฮาวิเอเลียตเนี่ยบอกเลยว่าสะใจเหล่าเดอะค็อปดีนักแลฮะ เป็นการลากเข้ามาแล้วตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสวยงาม และมันคือประตูที่ปลดล็อกความกดดันให้กับลิเวอร์พูลเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจให้กับเจ้าหนูฮาวิเอเลียตมากพอสมควรเลยครับ เพราะว่านับตั้งแต่ที่กลับมาลงเล่นตามปกติ ผ่านพ้นในช่วงฟุตบอลโลกมาเนี่ยฟอร์มของฮาวิเอเลียตเนี่ยดูเฉยๆมาก ดูธรรมดามาก และถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์เล่นงานสาดเสียเทเสียมากแต่หลังจากที่ฮาวิเอเลียตนะครับถูกดันขึ้นไปเล่นอยู่ด้านบน คอยรับผิดชอบในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูด้านบนเนี่ยมันได้เห็นว่าเด็กคนนี้ยังคงเป็นเด็กที่มีความมหัศจรรย์ในตัวเองครับ ซึ่งเขาเองเขารู้ ว่าเขาเองอ่ะมีฝีเท้าความสามารถอยู่มากน้อยเพียงใด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ย เขาจะอยู่ในจุดที่ถูกที่ควรหรือไม่ เขาจะได้รับบทบาทที่เขาต้องการมากสุดหรือไม่ดังนั้นนี่อาจจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างว่า ฮาวิเอเลียตสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับหงแดงได้ดีมากๆถ้าหากว่าเล่นอยู่ด้านบนดันขึ้นสูงอยู่ใกล้กรอบเขตโทษมากกว่าขยับมาในแผงกองกลาง ที่มันอาจจะไม่ได้ถนัดสำหรับตัวน้องเขาเกมนัดนี้ผมให้ฮาวิเอเลียตเนี่ยโดดเด่นที่สุดอีกคนหนึ่งในสนามเลยครับมันไม่ใช่ว่าแค่เขาเนี่ยยิงประตูสวยๆได้นะครับแต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยบอกเลยว่าสอบผ่านแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการมุ่งมั่น การขยันวิ่ง การเชื่อมเกมกับเพื่อนกับพี่ได้การลงมาช่วยเหลือในเรื่องของเกมรับการสร้างความไหลลื่นในแดนหน้าการประสานงานอะไรต่างๆนานามีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งณเวลานี้ ตัวผู้เล่นด้านบนของหงแดงนั้นมีปัญหาในการบาดเจ็บ อยู่หลายคน ฮาวิเอเลียตดูเหมือนว่าจะพร้อม ที่จะช่วยเข้าไป support ณตรงจุดๆนั้นครับ ขอแค่ว่าฮาวิเอเลียตเนี่ยรักษามาตรฐาน รักษาความต่อเนื่อง ซึ่งผมก็เชื่อว่า อีกไม่นานครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี โดยมีบรรดายังบลัด เป็นแกนหลักสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในช่วงที่ต้องการที่จะถ่ายเลือด ข้อสุดท้ายนะครับ นั่นคือเบนโดกเบนโดกลงมาเล่นในเกมล่าสุดในฐานะตัวสำรองลงเล่นไปประมาณ ยี่สิบ นาที สิ่งที่ได้เห็นจากเจ้าหนูคนนี้ก็คือความกล้าได้กล้าเสีย กล้าลุย กล้าเล่น กล้าเลี้ยง โชว์ความขยัน โชว์ speed ความเร็ว มีความคล่องตัว มีความปราดเปรียว และ สิ่งหนึ่งที่มันต้องได้สำหรับดาวรุ่งที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของทีมชุดใหญ่ก็คือ ปรับตัว เล่นเข้ากับบรรดารุ่นพี่เบนโดกเป็นแบบนั้น ซึ่งแน่นอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง กลิ่นของความเปลี่ยนแปลงของหงแดงครับ แล้วผมก็เชียร์ให้เบนโดกนี่แหละ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้าเลย นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกัน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประการใด ก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ